จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 317
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับ ยูฮูยาฮู
ถูกต้องแล้วขอรับ เห็นได้ชัดเลยว่าต้วนซิงนั้นรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง แม้กระทั่งเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองรูเปย เขาคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญงั้นเหรอ ข้าไม่คิดแบบนั้น การเบ่งบานของดอกบัวสีฟ้าของข้ามันได้ทำให้การเดินทางของต้วนซิงได้รับผลกระทบไปด้วย นั่นหมายความว่าในการต่อสู้ในเมืองรูเปยต้วนซิงเองก็อยู่ไม่ไกลมากนัก มีใครบางคนกำลังไล่ตามเขามาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีเหตุผลที่ต้วนซิงจะหนีมาทางนี้ ต้วนซิง ขอรับท่านผู้อาวุโส การต่อสู้ของยอดฝีมือระดับนั้นต้วนซิงไม่กล้าไปดูด้วยตัวเองแน่ๆ เจ้าอย่าได้พยายามเล่นตลกกับข้าจะดีกว่า ข้าน้อยไม่กล้าขอรับ ข้าจะบอกความจริงกับท่านผู้อาวุโสก็ได้ขอรับ อันที่จริงแล้ว ตัวข้านั้นรู้อยู่แล้วว่าท่านนั้นอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้ที่เมืองรัวเปยข้าได้เห็นท่านปลดปล่อยพลังที่แสนจะยิ่งใหญ่ออกมาด้วยขอรับ มีอะไรก็พูดมาได้แล้ว ตอนนี้วิหารปีศาจไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่เคยเป็นเหมือนดังเมื่อก่อน สหายร่วมสำนักทุกคนต่างก็พยายามดิ้นรนเอาตัวรอดอย่างหนัก แต่น่าเสียดาย นิกายโยหมิงไม่คิดจะให้โอกาสพวกเราเลยแม้แต่น้อย พวกเขาต้องการที่จะกวาดล้างพวกเรา ข้าตั้งใจที่จะไปหาท่านผู้อาวุโสที่ศาลาจินติงซาน แต่ถึงแบบนั้นท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น ข้าก็เลยเดินทางไปยังเมืองหลัวเป่ยแทนขอรับ เรือเหาะลอยฟ้าของข้าน้อยได้รับความเสียหาย ข้าน้อยได้พยายามไล่ตามท่านผู้อาวุโสก็เพราะกลัวพลาดไม่ได้เจอกับท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเพียงความเข้าใจผิด ท่านผู้อาวุโส ก่อนหน้านี้ข้าคิดว่ามีคนพยายามซุ่มโจมตีพวกเราจริงๆขอรับ ท่านผู้อาวุโสนั้นขี่สัตว์ในตำนานอย่างไปเจอ ไม่ว่าสัตว์ร้ายอย่างไปเจอจะช้าสักแค่ไหน มันก็ไม่มีทางเลยสักนิดที่เรือเหาะของข้าจะสามารถไล่ตามทันได้ ใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าจู่ๆก็ได้พบเจอกับท่านผู้อาวุโสแบบนี้ ข้ารู้สึกประหลาดใจจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ไปที่ยอดเขาเมฆากระจางนั่นกับข้าซะ โอ้ ได้เลยขอรับท่านผู้อาวุโส นี่เป็นครั้งแรกเลยขอรับ ที่ข้าจะได้ขี่สัตว์ขี่ในตำนานอย่างไปเจอ สามหาว มองไปรอบตัวของเจ้าซะสิ ที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยแม่น้ำและหุบเขาที่สวยงาม เจ้าคิดว่ามันไม่น่าเสียดายหรอกเหรอที่จะต้องพลาดชมวิวทิวทัศน์ที่งดงามแบบนี้ โอ้ข้าน้อยเข้าใจแล้วขอรับท่านผู้อาวุโส เชิญทางนี้เลยขอรับ เน่เน่เน่เจ้าพวกขยะทั้งหลายเลิกขี้เกียจกันได้แล้วรีบมาทักทายท่านผู้อาวุโสซะ ท่านผู้อาวุโสเชิญนั่งก่อนขอรับ ท่านผู้อาวุโสจีเสื้อผ้าของท่านขาดหมดแล้วนี่คือเสื้อผ้าตัวใหม่เจ้าค่ะ ท่านผู้อาวุโสถึงแม้ว่าเรือเหาะลอยฟ้าลำนี้จะไม่ใช่อะไรที่ดีที่สุดถึงแม้ว่ามันจะทรุดโทรมนิดหน่อยแต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังสามารถบินไปตามสายลมได้ข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสจะไม่ถือสาเรื่องนี้ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ดีแล้วล่ะที่มันค่อยๆเคลื่อนที่ไปแบบนี้ เรือเหาะลอยฟ้าได้ลอยไปอย่างช้าๆช้าๆราวกับว่ามันได้สูญเสียความเป็นเรือเหาะลอยฟ้าที่รวดเร็วไป มันได้ลอยต่อไปเรื่อยๆลอยต่อไปเรื่อยๆ ท่านผู้อาวุโสพวกเราได้มาถึงยอดเขาเมฆากระจ่างแล้ว ข้าคิดว่าลูกศิษย์ของท่านจะต้องปรากฏตัวในอีก2 วันข้างหน้าแน่ๆขอรับ พวกเราเดินทางมาถึงกันเร็วมาก นี่นะเหรอมาถึงเร็ว การเดินทางของพวกเรานี่มันนานมากเลยนะ เดินทางมาจนพระอาทิตย์ตกดินไปซะด้วยซ้ำ อันที่จริงการเดินทางจะต้องเร็วกว่านี้มากถ้าหากท่านผู้อาวุโสเดินทางมาที่นี่ด้วยตัวเอง ข้าคงได้แค่คิดแต่ไม่กล้าตอบไปแบบนั้นหรอก ข้าน้อยได้ควบคุมหางเสือของเรือเหาะเป็นการส่วนตัวเองขอรับท่านผู้อาวุโส ข้าไม่อยากให้ท่านเสียเวลาไปมากก็เลยเร่งความเร็วมานะ โธ่เอ้ยเขาไม่ตอบอะไรเลยสักนิด ข้ารู้สึกอึดอัดใจจริงๆหรือว่าข้าได้ทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะในระหว่างการเดินทางข้าไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยแม้แต่น้อยเพราะกลัวว่าจะรบกวนการเดินทางของท่านผู้อาวุโสในการชมวิวทิวทัศน์ แต่ถึงแบบนั้นแล้วท่านผู้อาวุโสก็ยังไม่รู้สึกพอใจข้าอยู่ดีณยอดเขาเมฆากระจ่าง นั่นมัน วิหารเมฆาของเหล่าแม่ชี ข้าเกือบลืมไปแล้วว่าวิหารเมฆาของเหล่าแม่ชีถูกสร้างขึ้นที่นี่ วิหารแห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองหลวงทางตอนเหนือกว่า100 ไมล์ ที่แห่งนี้นั้นเป็นที่ที่เงียบสงบดูโดดเดี่ยวเหมาะสมสำหรับผู้ฝึกตน บางทีทั้งนักบวชและเหล่าแม่ชีทั้งหลายผู้ก่อตั้งดั้งเดิม พวกเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องทางโลกจริงๆท่านผู้อาวุโสช่างเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวาง วิหารแห่งนี้ถูกเรียกว่าวิหารเมฆามันเป็นวิหารที่มีแต่แม่ชีอาศัยอยู่ขอรับ ท้ายที่สุดแล้ววิหารเมฆาก็มีแต่แม่ชีอาศัยอยู่เท่านั้น ผู้หญิงกับผู้ชายนั้นแตกต่างกันไม่สมควรอยู่ด้วยกันแบบนั้น พวกเราทุกคนนั้นเป็นผู้ฝึกยุทธที่เป็นผู้ชายมันคงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ที่ผู้ชายจะเข้าไปพักที่นั่น ผู้ฝึกยุทธที่แท้จริงจะต้องสามารถค้างคืนได้ในทุกสถานที่สถานที่มันไม่มีความหมายอะไรกับเราผู้ฝึกยุทธมากนัก เนื่องจากร่างกายของพวกเรานั้นแข็งแกร่งและสามารถทนต่อความหนาวเย็นได้แม้กระทั่งบนต้นไม้พวกเราผู้ฝึกยุทธก็ยังสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายๆลงไปข้างล่างซะ โอ้ทราบแล้วขอรับ เดี๋ยวข้าน้อยจะเป็นคนไปเคาะประตูให้เองขอรับ เปิดประตู เปิดประตูเดี๋ยวนี้ รอแป๊บหนึ่งนะขอรับท่านผู้อาวุโส <laughs> เป็นเจ้านี่เอง ท่านผู้อาวุโสจี ได้โปรดอภัยกับการต้อนรับของข้าที่หละหลวมแบบนี้ด้วย ข้าไม่คิดเลยสักนิดว่าท่านจะเดินทางมาไกลถึงที่นี่ด้วยตัวเองเช่นนี้ ในวิหารเมคานี่ไม่มีใครอื่นเหลืออีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าวิหารแม่ชีเสวียนจิ้งถึงได้ออกมาเปิดประตูวิหารเป็นการส่วนตัวแบบนี้ ลานกว้างที่อยู่ด้านในมันเต็มไปด้วยวัชพืชรกร้างรวมไปถึงใบไม้แห้งดูเหมือนว่าที่นี่จะถูกทิ้งร้างก็ไม่มีผิด เชิญทางด้านนี้ท่านผู้อาวุโส เจ้าอยู่ที่แห่งนี้คนเดียวอย่างนั้นสินะ ผู้เนียนได้จากไปแล้ว ในตอนนี้ข้าจึงเป็นเพียงแค่คนเดียวที่เหลืออยู่ในวิหารเมคาแห่งนี้ ถ้าหากเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน มีแม่ชีอยู่เพียงแค่คนเดียวคงไม่มีกฎเกณฑ์อะไรวุ่นวายมากมายนัก ข้าจะพักอยู่ที่นี่สัก 2-3 วัน ท่านผู้อาวุโส เชิญทางนี้ พวกเจ้าทั้งหมดไม่ต้องมองมาที่ข้า ช่วยไม่ได้แล้วล่ะที่แห่งนี้ไม่มีแม่ชีหลงเหลืออยู่พวกเจ้าจงไปเก็บกวาดด้วยตัวเองซะ เชิญทางนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเป็นเพราะว่าท่านผู้อาวุโสจีได้เปิดหูเปิดตาอดีตเจ้าวิหารของพวกเรา และเพราะแบบนั้นนางจึงได้สร้างห้องแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะฝึกฝนตนเอง จีเทียนเต้าและแม่ชีแห่งวิหารเมคาพวกเขาทั้งสองคนเคยสนิทสนมกันมาก่อนพวกเขาเคยทำอะไรด้วยกันตั้งหลายอย่างแม้กระทั่งการฝึกฝนด้วยกัน จิงหยานนั้นนับว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากแต่น่าเสียดาย นางนั้นเป็นคนที่มีความคิดฟุ้งซ่านไปหน่อย สิ่งที่ท่านพูดนั้นถูกต้องแล้วล่ะท่านผู้อาวุโส ท่านอาจารย์ของข้าเองก็พูดแบบนั้นเช่นกัน นางตายได้ยังไงกัน ท่านอาจารย์ได้ใช้ชีวิตของตัวเองไปจนถึงอายุขัยที่มีอยู่อย่างจำกัดแล้ว นางได้ตายจากไปในช่วง200 ปีก่อน โดยปกติแล้วผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเซินเจียจะสามารถอยู่ได้ถึง600 ปีด้วยกัน แต่ถ้าหากคนคนนั้นสามารถฝึกฝนตัวเองจนมีพลังร่างโลกุตรกายที่ผลิกลีบดอกบัวออกมาได้ อายุขัยของคนคนนั้นจะเพิ่มขึ้นกลีบละ50 ปี ไม่เคยมีใครที่สามารถฝึกฝนตัวเองจนมีดอกบัว9 กลีบได้มาก่อน ดังนั้นจึงไม่มีใครที่สามารถเอาชนะขีดจำกัดของอายุขัย 1,000 ปีได้ มันเป็นขีดจำกัดที่ยากเกินกว่าจะก้าวเข้าผ่าน หากผู้ฝึกยุทธไม่ได้รนหาที่ตายด้วยตัวเองก็คงจะสามารถอยู่ได้ถึง900 ปี หรืออาจจะอยู่ได้ถึง 1,000 ปีบวกลบนิดหน่อย เหตุใดกันขีดจำกัดอายุขัยของนางถึงมีเพียงเท่านี้ ท่านอาจารย์ของข้านางพยายามก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดการฝึกฝนของตัวเอง เพื่อที่จะมีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเก้ากลีบ แต่สุดท้ายแล้วนางก็ล้มเหลว ด้วยเหตุนี้ ทำให้นางสูญเสียแก่นแท้ของชีวิตและเลือด จนนางได้เสียชีวิตไปในที่สุด ดอกบัวเก้ากลีบอีกแล้วสินะ อัจฉริยะแห่งดาบเมืองหลวงทางตอนเหนือยวนตู เขาเองก็พบกับขีดจำกัดแบบนี้เช่นกัน ชายคนนั้นได้พูดแบบเดียวกันนี้ก่อนที่ตัวเขาจะได้เสียชีวิตไป สิ่งที่เรียกว่าอายุไขมันจะสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามระดับพลังของผู้ฝึกตน และเหตุใดกัน การจะฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นที่ 9กลับทำให้ชีวิตของคนคนนั้นสั้นลงแทนกันล่ะ ในช่วงเวลาสุดท้ายที่ข้าได้คุยกับท่านอาจารย์ ก่อนที่ท่านอาจารย์จะจากไป นางได้เตือนทุกคนเอาไว้ว่า ห้ามฝึกฝนตัวเองเกินไปกว่าขั้นที่ 8 คนที่ริอาจจะทำแบบนั้น จะต้องจบชีวิตในแบบเดียวกันกับนาง ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้คุยกับนางก่อนจะจากกัน ในตอนนั้นนางยังคงดื้อรั้นอยากจะฝึกฝนตัวเองไปให้ถึงขั้นที่ 9 ให้จงได้ ท่านผู้อาวุโสจี ตอนนี้ท่านได้อยู่บนจุดสูงสุดของร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบมานานมากแล้ว ท่านย่อมจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ และจะต้องเข้าใจมันมากกว่าท่านอาจารย์ของข้าแน่ๆ สิ่งที่เสวียนจริงพูดมาก็มีเหตุผล เนื่องจากจีเทียนเต้าได้อยู่ในจุดสูงสุดของผู้ที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบมานานมากแล้ว จีเทียนเต้าเองก็คงจะพยายามก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดไปให้ได้ด้วยเช่นกัน หรือว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้จีเทียนเต้าต้องตาย ท่านผู้อาวุโส ท่านพักผ่อนให้สบายเถอะนะ ข้าน้อยขอตัวลาก่อน บนโลกใบนี้ จะมีผู้ฝึกฝนที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ ที่อดทนไม่ให้ตัวเองฝึกฝนตัวเองไปถึงร่างโลกุตรกายดอกบัวเก้ากลีบได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากการพยายามทำให้ตัวเองก้าวข้ามผ่าน จนมีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเก้ากลีบ จะทำให้อายุขัยของข้านั้นสั้นลง แต่ข้าในตอนนี้ยังมีการ์ดพลังชีวิตอยู่ นั่นหมายความว่าในตอนนี้ตัวข้านั้นไม่เหมือนกับคนอื่นๆอีกต่อไป บางทีข้าอาจจะเป็นคนแรกที่สามารถฝึกฝนตัวเอง จนมีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเก้ากลีบก็เป็นได้